สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ด Thscore นะครับ ก็มาพบกันในวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 ครับในวันนี้ฟุตบอลมีทำการแข่งขันกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไปสรุป2ตัวเมื่อวานที่ผ่านมากันก่อนนะครับนะตัวที่คัดออกมาหน้าคลิปครับเมื่อวาน บอลยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับนะคู่ที่ผมเลือกออกมาครับเกมระหว่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับให้เลือกลองไปที่สวิตเซอร์แลนด์ rate 1ลูกนะครับ จบการแข่งขันนี่โอ้โห ไล่ตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะฮะ จบ 90 นาที เสมอกัน 3-3 นะครับใครเชียร์ก็ได้เฮไปนะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แถมชนะในการดวลจุดโทษด้วยนะครับส่งให้ฝรั่งเศสทีมเต็ง1ครับ ตกรอบฟุตบอลยูโร 2020 ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เท่ากับว่าเมื่อวานได้เฮนะ สำหรับสวิตเซอร์แลนด์ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับมาจากทีเด็ด Thscore นะครับก็ให้ลองที่โครเอเชียนะครับ เมื่อวานนี้ก็นำก่อนนะครับจากความผิดพลาดของสเปนนะครับแต่ว่าสเปนมันรัว3ลูกรวดครับนำทิ้ง 3-1 เลยเหมือนจะสบายครับแต่ว่าโครเอเชีย มาไล่ตีเสมอครับ ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันครับจบ 90 นาทีเนี่ยเสมอ 3-3 แต่ว่าสเปนครับไปเอาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังถือว่าเอาตัวรอดไปได้ครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับใครเชียร์โครเอเชียเมื่อวานก็ได้เฮครับเท่ากับว่า2คู่เมื่อวานเนี่ยเป็นบอลรองทั้งคู่นะครับในบอลยูโร 2020 ส่วน วันนี้ครับเพื่อนๆคนไหนต้องการ ข้อมูลฟุตบอลนะครับก็เข้ามาได้เลยครับที่ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมทั้งข้อมูลบทวิเคราะห์ ข้อมูลสถิติ บทความบทวิเคราะห์ต่างๆเยอะแยะมากมายครับเข้ามาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ หนึ่งคู่ของผมวันนี้ครับอยู่ที่ยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายฮะ ผมขอไปที่สวีเดนกับยูเครนนะครับเตะตี 2 คู่นี้ครับ ถือว่าถ้าเทียบฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย สวีเดนดูเหนือกว่านะครับเพราะว่าเข้ามาในฐานะอันดับ1เลยนะครับส่วนยูเครนในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขา ชนะ1ครับ แล้วก็แพ้ไป2เกมครับเนี่ยครับยูเครนชนะมาซิโดเนีย 2-1 ครับที่เหลือเนี่ยแพ้หมดเลยนะแพ้ออสเตรีย 0-1 แพ้ เนเธอร์แลนด์ 2-3 นะครับ ฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนสวีเดนเนี่ยเสมอสเปนเกมแรก 0-0 ที่เหลือชนะหมดเลยครับชนะสโลวาเกีย 1-0 ชนะโปแลนด์ 3-2 ถือว่ารวมๆนี้ดูครับฟอร์มดีมากๆนะครับสำหรับสวีเดนต่อเนื่องมาเลยครับต่อเนื่องมาเลย วันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมก็ถือว่าไม่ได้มีทีมไหนนะฮะ ขาดผู้เล่นนะครับก็สมบูรณ์ทั้งคู่ครับ Head to Head ครับดู Head to Head นิดนึงครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นยูเครนชนะได้นะ 2-1 ก่อนหน้านั้นสวีเดนชนะครับ 0-1 นะครับ เสมอ 1-1 ยูเครนชนะ 0-1 ส่วนใหญ่จะเป็นเกมอุ่นเครื่องครับก็จะมี ยูโรคัพเมื่อปี 2012 ที่เป็นยูเครนชนะได้นะ 2-1 คู่นี้ก็ตามที่บอกครับถ้าเทียบฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วครับสวีเดนดูเหนือกว่า พอสมควรครับแต่ว่า เรท ต่อแค่ปอปอเองครับ เรทต่อแค่เสมอควบครึ่งแถมน้ำอยู่ทางยูเครนด้วยนะฮะ ผมมองว่ามัน น้อยแปลกๆเหมือนกันนะครับ น้อยแปลกๆนะคนอื่นจะมองอีกมุมหนึ่งก็ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมมองว่ามันแปลกนะ ถ้าตามมุมมองของผมผมมองว่าสวีเดนน่าจะเหนือเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ อาจจะต้องบังคับชนะไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะต้องมีครึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย มันมีโอกาสไหลไปเสมอด้วยซ้ำครับเหลือเสมอครับ ทางนั้นมองว่าทางบ่อนรับพนันถูกกฎหมายเนี่ย ยังเชื่อว่าสวีเดนเนี่ย ไม่ได้เหนือกว่ายูเครนมากนักนะครับมันมีโอกาสเสมอได้นะ ถ้าดูจากตามมุมมองครับแล้วก็สกอร์รวมครับ2ลูกเองอ่ะเท่ากับว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสจะ เฉือนวิวนะครับอาจจะมีลูกเดียวตัดสินเกมได้นะครับ ผมยังมองว่ายูเครนที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่นมานะครับ นะมาเจอกับสวีเดนที่โอ้โหถือว่า ฟอร์มใช้ได้นะเกมรุกเนี่ยค่อนข้างเฉียบคมทีเดียวนะครับแต่ว่า แฮนดิแคปมันแค่เสมอนะครับต่อเสมอครบครึ่งนะครับดังนั้นมองว่าคู่นี้อาจจะต่อเวลาอีกคู่หนึ่งนะครับให้เลือกเชียร์ไปที่ยูเครนนะครับ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ยูเครนนะครับผม คิดเห็นเป็นไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ ไปที่ทีเด็ด Thscore นะฮะ ที่ชุมนุมกันหน่อยครับผม ผมขอไปที่กลุ่มนี่ครับทีเด็ดบอลบ้างครับ กลุ่มทีเด็ดบอล มาดูฮะมีใครให้ทัศนะ นี่ครับผมคุณโคตรเซียนเวียนหัวนะฮะ อังกฤษกับเยอรมนีครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมไม่ได้วิเคราะห์พอดีนะครับ มาดูทัศนะเซียนกันหน่อยครับบอกว่าฟุตบอลยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ อังกฤษเตรียมเปิดสนามเวมบลีย์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีม เยอรมนีนะครับโดยเจ้าภาพร่วมอังกฤษภายใต้การทำทีมของแกเรต เซาเกต แม้ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมก็จริงแต่ทว่า จากสถิติหรือว่าภูมิหลังในการเจอทีมอย่างเยอรมนีเองก็ไม่ดีเอาซะเลยที่สนามแห่งนี้ ประกอบกับผลงานของทีมในรอบที่ผ่านมา ก็ยังถือว่าฝืดพอสมควร ปัญหาในการจบสกอร์ก็ยังคงต้องปรับกันอยู่ ส่วนฝั่งของเยอรมนีภายใต้การทำทีมของโยคินเลิฟ ทำได้ดี กว่าเสมอในการมาเยือนที่สนามแห่งนี้ แม้ว่าผลงานจะยังดูผิดฟอร์มไปบ้างก็ตามที แต่ทว่าในเรื่องของภาพรวมแล้วพวกเขานั้นก็ยังทำได้ดี ดังนั้นดูแล้วเกมนี้ทั้ง2ทีมมีทรัพยากรนักเตะระดับโลกทั้งทีมอยู่แล้ว เกมนี้จึงมาสู้กันด้วยแท็กติกล้วนๆทำให้เกมนี้ยังเชื่อว่าเยอรมนีมากกว่า ที่เกมใหญ่ๆมักจะพลาดยาก ดังนั้นเกมนี้มีลุ้นที่จะเบียดเข้ารอบไปได้อย่างแน่นอน ฟันธง เยอรมนีสกอร์ที่คาด 1-1 หรือว่าชนะเลยครับ 2-1 นะคู่นี้มันมีเลท2เลทนะ ก็คืออังกฤษต่อปปนะครับหรือว่าเสมออันนี้เราเชียร์เยอรมัน เป็นรองเสมอครบครึ่ง นะครับผม เป็นไงลอง พิจารณาตามกันดูนะสำหรับแฟนๆนะครับผม โอเคครับนะใครอยากจะเข้ามาหาคู่อื่นๆเพิ่มเติมนะ ก็สามารถเข้ามากันได้เลยนะครับด้วยการสแกน QR code ด้านขวาล่างได้เลยนะฮะ แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เข้ามาก็อย่าลืมสมัครให้เรียบร้อยด้วยนะครับ สำหรับ User นะครับนะแล้วก็เข้ามากลุ่มต่างๆได้เลยนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีทีเด็ดต่างๆด้วยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่ให้ได้ร่วมสนุกกันนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ